สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำหนังสือ Crisis Management นะครับ ผู้บริหาร ทุกองค์กร นะครับไม่ว่าจะเป็น SME หรือองค์กรขนาดใหญ่ นะครับสมควรที่จะลองเอาไปอ่านดูนะครับเนื้อหาอ่านไม่ยากเต็มไปด้วยรูปภาพ และตัวอย่างมากมายนะครับ มันช่วยทำให้ดึงสติ นะครับเวลาเกิดวิกฤต ทำอะไรไม่ถูกคิดอะไรไม่ออกลองใช้หนังสือเล่มนี้เป็นไกด์นำพาไปว่าอะไรที่ควรจะทำบ้าง นะครับ ขอให้หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็น เครื่อง ช่วย นะครับให้สำหรับผู้ที่กำลังเผชิญอยู่กับวิกฤต ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้น นะครับลองพิจารณาดูหัวข้อที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ นะครับมันมีเช็คชีตนะครับประมวลผลมาจาก ประสบการณ์นะครับธุรกิจหลากหลายมากมายนะครับแล้วก็มีบทความทางวิชาการอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับกว่า 40 ปีที่รวบรวมมานะครับอัดแน่นไปด้วยเนื้อหา หนังสือเล่มนี้ไม่หนาครับใช้เวลาไม่เยอะแต่ช่วยดึงสติครับหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไป นะครับขอบคุณครับ